เดี๋ยวเราไปดูปลาวาฬบูด้ากันนะครับ เขาเรียกปลาวาฬสีชมพู เอามาทำอะไรกันครับที่นี่
มาดูปลาวาฬ
ไปดูปลาวาฬ
ไม่กินข้าวก่อน
เหรออร่อยไหม
อร่อยค่ะข้าวต้มอร่อย
แล้วปลาวาฬเป็นไง
ยังไม่เห็นยังไม่ได้ด
<laughs> เดี๋ยวไปดูก่อน
ู
เหงือกในการหายใจเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวาฬเขาใช้อะไรเอ่ยในการหายใจ เขาใช้ปอดในการหายใจ เรียกได้ว่าเป็น นักฟรีไดฟ์เนาะที่เก่งที่สุดในโลกละกัน
เรากำลังจะตามหาปลาวาฬบูด้านะครับ ด้านบนของเรือนะครับอันนี้ กำลังตามหาปลาวาฬอยู่ ตอนนี้เรามาไกลจากฝั่งประมาณ 4 กิโลแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับว่าเรือประมงที่ออกมาหาปลากันนะครับ อันนี้คืออ่าวไทยนะครับ ที่หาปลาวาฬบูด้านะครับ ใช้กล้องส่องทางไกลครับ เมืองนอกเขาจะใช้ เรดาร์ตามจับ การเคลื่อนไหวของปลาแต่ของเรา ใช้กล้องส่องทางไกลนะครับ สุดยอดครับ ครับเป็นช่วงหาปลาวาฬนะครับ เจอแล้วแต่ว่าน้องว่าย หนีไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยไม่รู้มันอยู่ตรงไหน นะครับ จดจ่อกันน่าดู <laughs> เราจะดูจากตอนที่มัน เป่าน้ำนะครับ แล้วก็จะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่10 โมง
10 โมงโอ้10 โมงนี่ โอ้ นี่ชัดเลย นี่ครับเราก็ต้องตามไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเจอปลาวาฬไหมเมื่อกี้มันโก่งมาเราก็วิ่งตามครับ อ๋อพี่ก็บอกถ้าโก่งหนังที่มันจะว่ายไปไกล เดี๋ยวเราค่อยๆดูกัน ตอนนี้เวลาจะหาปลาเราก็ต้องดูนะครับเขาจะบอกหน้าเรือเป็น 12 นาฬิกานะครับ ถ้าบอก 9 นาฬิกา เราก็ต้องมองไปทางซ้ายนะครับ ถ้าบ่าย 3ก็อยู่ทางขวานะครับ
นี่เห็นไหมตัวใหญ่เลย